สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ เพื่อนๆเป็นคนมีความสามารถนะครับ วันนี้ก็มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับได้ขอหุ้น ที ที บี เข้ามานะครับ ธนาคารไทยธนชาตนะครับ ก็เพิ่งควบรวมกิจการกันไปนะครับไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับ ธนาคารทหารไทยนะครับ กับธนาคาร ธนชาตนะครับคราวนี้ก็ มีความน่าสนใจ นะครับโดยการวิเคราะห์ผ่าน ปัจจัยพื้นฐานนะครับว่าหุ้นตัวนี้นะครับถ้าเราวิเคราะห์ด้วยปัจจัยพื้นฐานนะครับวิเคราะห์ด้วยปัจจัยเชิงคุณภาพผู้บริหารตำแหน่งทางธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆไปดูรายละเอียดในรายงานประจำปีนะครับ ว่า นะครับหมายเหตุประกอบงบการเงินก็ดีนะครับหรือ โครงสร้างรายได้โครงสร้างค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็การตั้งสำรองอะไรต่างๆนะครับการได้ประโยชน์จากภาษีนะครับการเครดิตคืนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับอันนี้เพื่อนๆก็ไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานของหุ้น ที ที บี นะครับ การที่เราเข้าใจแบบคร่าวๆนะครับ มันก็สมควรอยู่นะครับเพราะว่า ใน หนังสือ การลงทุนแบบเน้นคุณค่าหลักสูตรมหาวิทยาลัยโคลัมเบียนะครับโดยสอนโดยคุณเบนจามินเกรแฮมนะครับบิดาของการลงทุนแบบเน้นคุณค่า คำว่าลงทุนแบบเน้นคุณค่าก็คือ เพื่อนๆนะครับจ่าย เงินซื้อหุ้นไปนะครับได้รับมูลค่านะครับสูงกว่าราคาที่จ่ายซื้อหุ้นไปนั่นเองนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูว่า ที ที บี เนี่ย มันพอจะเข้าเกณฑ์แบบคร่าวๆไหมนะครับซึ่งคุณเบนจามินเกรแฮมนั้นสอนแล้วคราวนี้ลูกศิษย์ของท่านก็คือคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ ก็บอกไว้ในหนังสือเล่มนั้นนะครับ ว่าการถูกต้อง อย่างคร่าวๆดีกว่าผิดอย่างจังนะครับ หมายความว่าถ้าเพื่อนๆนะครับซื้อหุ้นโดยการวิเคราะห์งบการเงินดูปัจจัยพื้นฐานเนี่ยนะครับแล้วก็ซื้อหุ้นด้วยตนเอง อันนี้ก็คือถูกต้องอย่างคร่าวๆนะครับดีกว่าผิดอย่างจังก็คือการที่เพื่อนๆนะครับ ซื้อหุ้นตามเซียนหรือตามที่ผมบอกนะครับหรือ การที่เราซื้อหุ้นโดยที่เราไม่รู้เรื่องงบการเงินเลยนะครับไม่ได้ศึกษางบการเงินของบริษัทนั้นเลยนะครับอันนี้ก็คือผิดเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผิดอย่างจังนะครับฉะนั้นขอเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าใครวิเคราะห์แล้วแต่นะครับเพื่อนๆให้นำกลับไปพิจารณาให้ดีนะครับอีกครั้งหนึ่งด้วยตนเองแล้วก็ตัดสินใจซื้อขายหุ้นนะครับด้วยมือของเราเองนะครับเรารับผิดชอบนะครับ ผลการกระทำของเรานะครับมีสติปัญญาในหุ้นแล้วเราองอาจกล้าหาญแน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจ อ่ะเรามาดูนะครับปัจจัยเชิง ปริมาณหรือปัจจัยพื้นฐานของหุ้น ที ที บี ด้วยเป็นยังไงนะครับก็ปีนี้นะครับเขาประกาศงบประจำปีมาแล้วในกลุ่มของธนาคารเนี่ยเขาจะออกงบก่อนนะครับ ปีที่แล้วทั้งปีเลยนะครับสิบเก้าสตางค์ต่อหุ้นนะครับปีนี้กำไรเพิ่มขึ้นนะครับอย่างเห็นได้ชัดเลยก็คือยี่สิบสองสตางค์ต่อหุ้นนะครับถ้าเราคิดถึงอัตราการเติบโตนะครับจากปีที่แล้วนะครับเราก็เอาสามสตางค์เนี่ยนะครับ สามสตางค์เนี่ยนะครับไปหารด้วยนะครับสิบเก้าสตางค์นะครับคูณด้วยหนึ่งร้อย หารด้วยสิบเก้าสตางค์นะครับคูณด้วยหนึ่งร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ จุดศูนย์สามหารจุดหนึ่งเก้านะครับคูณด้วยหนึ่งร้อย นะครับ คูณด้วยหนึ่งร้อย เพื่อนๆจะเห็นเลยว่าอัตราการเติบโตของกำไรสุทธินะครับถือว่าสูงมากทีเดียวนะครับก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยทีเดียวอันนี้เทียบจากปีที่ผ่านมานะครับ อันนี้ถือว่าสูงมากนะครับปกติถ้าธุรกิจแนวนี้สักห้า โตสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่หรูละนะครับอันนี้ธนาคารตัวนี้นะครับประกาศงบการเงินมาปีนี้นะครับปีที่แล้วทั้งปีเลยสิบเก้าสตางค์นะครับปีนี้นะครับ ยี่สิบสองสตางค์ยี่สิบสองสตางค์ต่อหุ้นเนี่ยคิดเป็น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับของกำไรสุทธินะครับถือว่ามีความน่าสนใจอยู่นะครับอันนี้เราจะไปดูในส่วนของทุนจดทะเบียนชำระเต็มแล้วหรือไม่นะครับเพื่อนๆก็เข้าไป นะครับเปิดในเว็บไซต์ Settrade ขึ้นมานะครับเออแล้วก็ดูว่าเออราคาพาเขาเท่าไหร่นะครับราคาพาเก้าสิบห้าสตางค์นะครับตอนนี้ราคาหุ้นอยู่ที่บาทกว่านะครับบาทเก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปดอย่างนี้นะครับ อันนี้เราก็ดูในส่วนของทุนชำระเต็มแล้วหรือยังนะครับเพื่อนๆดูนะครับ ทุนจดทะเบียนนะครับเก้า เก้าหมื่น เก้าหมื่นเจ็ดพัน กว่าล้านนะครับทุนชำระก็เต็มบริบูรณ์แล้วถือว่ายอดเยี่ยมนะครับอันนี้ถือว่า ไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องของการจะถูกเรียก ชำระนะครับค่าหุ้นเพิ่มเติมนะครับสำหรับนักลงทุนรายย่อยหรือว่าผู้ถือหุ้นทุกคนเลยนะครับอันนี้เราก็จะไปดูในส่วนของ เดี๋ยวเราดูในส่วนของแฟกต์ชีตกันก่อนนะครับเพื่อนๆกดเข้าไปตรงนี้นะครับ ส่วนงบการเงินห้าปีนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูข้อมูลทางการเงินตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ ตูมนะครับ เรามาดู fact sheet ว่า ธุรกิจธนาคารเนี่ยนะครับ เขาเข้ามานะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับ ถ้า สี่สิบหก นี่ก็ ยี่สิบ ปีนะครับ หกสิบหก นี่ก็ สี่สิบ ปีนะครับ ถือว่าเอาแบบนานนะครับ เข้ามา คราวนี้ราคาพานะครับ ทีแรกเลยร้อยหนึ่ง ปัจจุบันเหลือ เก้าสิบห้า สตางค์นะครับ ราคาหุ้นอยู่ที่ ราคาหุ้นอยู่ที่อยู่ที่ บาท เก้าสิบเจ็ด นะครับ ก็ใกล้เคียงกับราคาพานะครับ พอๆกันเลยนะครับ เมื่อเทียบกับราคาพาที่ประมาณ สอง บาทนะครับ ประมาณ สอง บาท หรือต่ำสอง บาทนิดๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ตอนนี้ราคาก็ถือว่าเป็นราคายุติธรรมนะครับ ตามราคา ไอ พี โอ เฉยๆนะครับ คราวนี้ Market Cap ก็เป็นนะครับ Big นะครับ Market Cap ใหญ่เลยนะครับ ถือว่า มีมันสมองแล้วก็มีกำลังทรัพย์ที่บริหารธุรกิจนะครับ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าผู้ถือหุ้นมีใครบ้างนะครับ บริษัททุนธนชาตนะครับ อันนี้ก็ธนาคารธนชาตนั่นแหละนะครับ แล้วก็ กับธนาคารทหารไทยนะครับ แล้วคราวนี้ก็กระทรวงการคลังด้วยนะครับ กองทุนวายุภักษ์อะไรต่างๆก็เข้ามา อันนี้ก็มุ่งเน้นปันผลอยู่แล้วนะครับ ซึ่ง การเก็บหุ้นในจำนวนเยอะขนาดนี้ก็มีนัยยะสำคัญว่าตัวนี้นะครับจ่ายปันผลดี แล้วก็สร้างมูลค่า เพิ่มให้กับผู้ถือหุ้นหรือนักลงทุนนะครับ ทั่วทุกคนเลยก็ มีข่าวไม่กี่วันที่โด่งดังเข้ามาก็คือผู้บริหารนะครับ ประกาศซื้อหุ้นคืนใน สาม ปีนะครับ ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านนะครับ สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านนี่ก็จะทำให้ หุ้นนะครับ ส่วนแบ่งเนี่ยน้อยลงนะครับ กำไรต่อหุ้นก็จะเพิ่มขึ้นอย่างนี้ แล้วก็จะทำให้ราคาหุ้นเนี่ยขึ้นไปได้นะครับ อันนี้ก็เป็น catalyst นะครับ ตัวคันเร่งที่ทำให้ราคาหุ้นเนี่ย เพิ่มขึ้นไป แล้วก็ส่งผลให้ มูลค่า นะครับของผู้ถือหุ้นเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีที่ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวที่ผู้บริหารเล็งเห็นนะครับ เราก็จะดูในเรื่องของ งบการเงินเนี่ยนะครับ เราดูแบบคร่าวๆนะครับ การดำเนินงานนะครับ การดำเนินงานการทำธุรกิจนะครับ ถ้าเป็นบวกเนี่ยดีนะครับ ถ้าเป็นลบปีที่แล้วปี หกหก นะครับ ติดลบนะครับ ปีนี้นะครับก็เป็นบวกขึ้นมาอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เรื่องของกิจกรรมการดำเนินงานนะครับ กิจกรรมการลงทุน กิจกรรมการจัดหาเงินอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเป็นถ้าเป็นลบเนี่ยถือว่าดีนะครับ ถ้าเป็นบวกก็ ขายทรัพย์สินหรือนะครับได้ปันผลจากนะครับการที่บริษัทเนี่ยไปลงทุนแล้วก็เกิดเป็นเป็นมรรคเป็นผลขึ้นมานะครับอันนี้ก็เห็นผลชัดเจนนะครับอันนั้น เราดูนะครับเพื่อเป็นเกณฑ์คร่าวๆนะครับส่วนรายละเอียดเพื่อนๆไปดูในรายงานประจำปีเอกสารผู้ประกอบการ ห้าหกขีดหนึ่ง นะครับไปโหลดจากทางเว็บไซต์ของทางบริษัทนะครับ ส่วนกิจกรรมการจัดหาเงินถ้าเป็นลบเนี่ยดีก็เรื่องของการใช้หนี้แล้วก็เรื่องของการจ่ายปันผลนะครับการซื้อหุ้นคืนอะไรเงี้ยนะครับชัดเจนอยู่นะครับ อันนี้ก็ติดลบในแต่ละปีก็จ่ายปันผลมาไม่ได้ขาดอะไรนะครับ คราวนี้ในส่วนของงบการเงินเนี่ยนะครับเราก็ดูแบบคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ มีจ่ายปันผลนะครับเนี่ยครับมีจ่ายปันผลในแต่ละปีแต่ละปีเห็นไหมครับปีละสองครั้งสองครั้งบ้างหนึ่งครั้งนะครับปกติก็จะหนึ่งครั้งเป็นหลักนะครับหนึ่งครั้งเป็นหลักก็จะมีสองปีสองปีอ่าปีละสองครั้งสองครั้งนี่ก็อ่านะครับก็อยู่ในเกณฑ์นี้นะครับ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับแล้วแต่ว่าปีหกสาม หกสี่เนี่ยมันเป็นช่วงวิกฤตโควิดอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะครับก็เราก็ดูตามนะครับผลประกอบการของบริษัทอย่างเงี้ยนะครับช่วงนี้ก็ราคาลงไปต่ำบาทเลยทีเดียวนะครับใครเก็บในช่วงปีที่เกิดวิกฤตโควิดนี่ก็ได้ต้นทุนต่ำนะครับหุ้น ที ที บี เนี่ยนะครับต่ำบาท มันขึ้นมาณปัจจุบันก็บวกเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับได้รับปันผลอีกนะครับ ซึ่งนะครับ ปันผลมันก็จะสูงเพราะว่าต้นทุนถูกนะครับถ้าใครได้ต่ำกว่าบาท ปีนี้นะครับรอบในรอบห้าสิบสองสัปดาห์ราคาลงไปต่ำสุดคือบาทห้าสิบเก้านะครับในช่วงที่ผมแนะนำในกลุ่มสมาชิกที่ปรึกษานะครับ พอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยนะครับมีสมาชิกท่านหนึ่งถามนะครับว่าเอหุ้นธนาคารมีตัวไหนน่าสนใจบ้างนะครับเมื่อสามเดือนที่แล้วนะครับช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับผมก็นำเสนอไปสองตัวคือ เอส ซี บี นะครับแล้วก็ ที ที บี นะครับ ปรากฏว่ามี เอฟ ซี นะครับถามเข้ามาช่วงนี้มันก็ราคาก็มาไกลแล้วนะครับช่วงนั้นก็ราคาของ ที ที บี ก็อยู่ที่บาทเจ็ดสิบกว่านะครับเจ็ดสิบห้า แปดสิบอะไรอย่างเงี้ยนะครับเออ ช่วงราคาที่มันลงไปต่ำสุดก็เห็นไหมครับบาทห้าสิบเก้านะครับเพื่อนๆสามารถที่จะดูราคาย้อนหลังได้นะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับฉะนั้นท่านใดถ้าสนใจก็ลองพิจารณาใต้คลิปนะครับ การเป็นสมาชิกที่ปรึกษานี่ก็อาจจะได้ข้อมูลที่ถามโดยตรงได้นะครับอย่างเราดูราคาย้อนหลังนะครับ ราคาย้อนหลัง อย่างเราดูช่วงเดือนพฤศจิกายนอย่างเงี้ยตุลาพฤศจิเราดูก็เราก็ดูย้อนหลังไปอย่างนี้นะครับ ช่วงตุลาพฤศจิเนี่ยราคาลงไปต่ำสุดจะเป็นยังไงนะครับก็ประมาณ เห็นไหมครับ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบห้าอย่างนี้นะครับแล้วช่วงเดือนพฤศจิที่ผมแนะนำเป็นยังไงครับก็ราคาก็วิ่งอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปดนะครับใน กลุ่มสมาชิกกลุ่มปิดแอปสีฟ้านะครับมีนักลงทุนท่านหนึ่งก็ได้ในราคา บาทเจ็ดสิบแปดนะครับบาทเจ็ดสิบแปด ปัจจุบันก็บวกอยู่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เห็นไหมครับราคาช่วงเดือนพฤศจิกนะครับก็ลงไปต่ำๆก็เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสามนะครับเจ็ดสิบห้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วแต่ว่าถัวเฉลี่ยกันไปนะครับเก็บได้ในราคาไหนก็ทยอยสะสมนะครับเพราะว่า Market Cap ใหญ่อยู่แล้วนะครับค่อยๆสะสมเห็นไหมครับช่วงเดือนธันวาก็ยังได้อยู่เลยนะครับเจ็ดสิบแปด แปดสิบอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ยังยังพอได้อยู่เลยนะครับแต่ณตอนเนี้ยนะครับราคาขึ้นมา เกือบสองบาทแล้วนะครับบาทเก้าสิบเจ็ดเคยขึ้นไปเมื่อประกาศงบใหม่ๆนี่ก็สองบาทสองสตางค์นะครับถามว่าราคายังพอมีอัพไซด์ไหมนะครับ ก็ยังพอมีอยู่นะครับแต่ว่า ในส่วนของ ราคามีส่วนลดไหมอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปดูในส่วนของงบการเงินห้าปีเนี่ยนะครับเพื่อนๆกดเข้าไปดูพร้อมกันเลยนะครับ อันนี้พอกดเข้ามาดูในส่วนของงบการเงินห้าปีนะครับ เราดูนะครับเขาประกาศงบไปแล้วอันนี้ยังเก้าเดือนอยู่อันนี้ยี่สิบสองสตางค์แล้วนะครับยี่สิบสองสตางค์ต่อหุ้น อันนี้ในส่วนของงบการเงินห้าปีนะครับเรื่องของสุขภาพเนี่ยเราเราไม่น่าห่วงละนะครับเพราะว่า เราเอาตรงนี้ธนาคารเนี่ยนะครับถ้าส่วนของ ดี อี นะครับ หกถึงแปดเท่านี้สบายๆเพื่อนๆอยากจะรู้ก็เอาสิบห้าเนี่ยครับหารด้วย สองจุดสามสาม นะครับ เราลองหารดูนะครับว่าเกินแปดเท่าไหมนะครับ สิบห้านะครับจุดศูนย์แปดหารด้วย สอง จุดสามสามนะครับ อ่าอยู่ที่หกเท่าเองนะครับ ดี อี อยู่ที่ หกจุดสี่เจ็ด เท่านะครับตีไว้ หกจุดห้า นะครับง่ายๆ ดี อี ก็อยู่ในระดับ แปด หกถึงแปด เท่านี้สบายๆเลยนะครับธนาคารนะครับ ในส่วนของ รายได้นะครับรายได้เพื่อนๆดูจากตรงนี้นะครับ แปดหมื่น ก็มา เก้าหมื่น ปีนี้ก็ทะลุนะครับเกิน หมายความว่า เพื่อนๆจะเห็นอัตราการเติบโตนะครับสิบเอ็ดสตางค์มาสิบห้าแล้วก็สิบเก้าปีนี้ยี่สิบสองนะครับยี่สิบสองสตางค์ต่อหุ้นนะครับสี่ปีนี้เราเห็นผลชัดเจนเลยว่าเติบโตนะครับแล้วก็ TTB เนี่ยอย่างในกลุ่มปิดเนี่ยผมก็แนะนำให้ลงทุนภายในสามปีเนี่ยนะครับเราก็จะรับปันผลไปแล้วก็คว้ากำไรส่วนต่างตอนนี้คือ กำไรส่วนต่างอยู่ในมือแล้วนะครับไม่ต่ำกว่า สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณนี้นะครับแล้วคราวนี้ก็ลุ้นรับปันผลไปเรื่อยนะครับปีสองปีสามปีนะครับหรืออยากจะออกตอนไหนก็แล้วแต่ว่าเป้าหมายทางจิตวิทยานะครับพึงพอใจกำไรแต่ว่าถ้าหุ้นดีๆเนี่ยถ้าเรามีโอกาสลงทุนภายในระยะเวลาที่เรากำหนดเราก็อาจจะพิจารณาออกภายในหนึ่งปีสองปีอย่างเงี้ยแล้วแต่เรานะครับ แล้วแต่เรา เรา มีความคิดเป็นอิสระเป็นของตนเองอยู่แล้วนะครับอันนี้สบายๆในส่วนของความรู้ความสามารถของผู้บริหารนะครับสร้างผลตอบแทนให้เกิดขึ้นกับผู้ถือหุ้นในเท่าไหร่ อย่างในหนังสือ นะครับเรียนบัญชีกับคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยถ้า นะครับ แปดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าผู้บริหารเนี่ย เก่งในระดับดีมาตรฐานตัวนี้ก็จากจากดีล่างนะครับ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยขึ้นมา แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าพัฒนาตัวเองขึ้น มายกระดับนะครับตัวเองขึ้นมา ในระดับดีมาตรฐานนะครับอันนี้ก็คือกลุ่มธนาคารนะครับคราวนี้ ในการจ่ายปันผลมีความรู้ความสามารถอย่างหาได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจ่ายปันผลเท่าไหร่นะครับจ่ายปันผลก็ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ไม่ขี้เหร่นะครับหาได้หกนะครับจ่ายสี่อย่างนี้นะครับหาได้แปดจ่ายห้าอย่างนี้นะครับปีนี้หาได้เก้าน่าจะจ่ายปันผลสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยส่วนซื้อหุ้นคืนก็ซื้อไปนะครับเพราะไม่ได้ซื้อรวดเดียวนะครับปีนี้กำไร สองหมื่น หนึ่งพัน ล้านอย่างนี้นะครับกำไรสุทธินะครับ ซื้อหุ้นคืนสัก เจ็ดพัน ล้านอาจจะ เหลือมาจ่ายปันผลอีกนะครับสัก เจ็ดแปดพัน ล้านแล้วแต่นะครับกี่พันล้านนะครับก็แจกจ่ายกันไปก็น่าจะคาดหวังได้สองส่วนนะครับคราวนี้เรานะครับดูความรู้ความสามารถของผู้บริหารแล้วโอเคนะครับดูการจ่ายปันผลนะครับมีการเติบโตขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นอย่างนี้นะครับถ้าเฉลี่ยปันผลเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสำหรับพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยน่าสนใจหรือมีการเติบโตของเงินปันผลแบบนี้ก็ เป็นเกรดลงทุนนะครับคราวนี้ถ้าเราพูดถึงเงินปันผลนะครับก็ถือว่าเป็นหุ้นถูกนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปีสองปีล่าสุดเนี่ยแล้วก็มีการเติบโตของเงินปันผลนะครับ อันนี้เราจะมาดูเรื่องของ price to book value นะครับราคามีส่วนลดประมาณเท่าไหร่นะครับณตอนนี้นะครับ ราคามีส่วนลดอยู่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับฉะนั้น upside ของเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ถามณตอนนี้นะครับเราก็จะมี upside เหลืออยู่ประมาณสัก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตามมูลค่าหุ้นทางบัญชีถ้าราคาหุ้นวิ่งขึ้นไปบรรจบที่สองบาทนะครับสองบาทสี่สิบเนี่ยเพื่อนๆก็จะมีกำไร อยู่นะครับไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของ upside นะครับในส่วนที่ถ้ามันไปบรรจบที่มูลค่าทางบัญชีนะครับแต่ถ้ามันขึ้นไม่ถึงมันอยู่แถวๆนี้อย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆก็อาจจะมี ความเสี่ยงไหมหรือไม่เสี่ยงไหมเพื่อนๆลองตัดสินใจด้วยตนเองนะครับถ้ามองว่า ส่วนลด สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพอใจละก็อาจจะเก็บได้นะครับแล้วก็ไปลุ้นรับปันผลอย่างนี้นะครับถ้ามันขึ้นไปสักสองบาทสิบ สองบาทยี่สิบ ก็อาจจะพิจารณาออกเลยนะครับอันนี้ก็อาจจะทำได้นะครับ คราวนี้เรื่องของ พี อี นะครับถ้าเฉลี่ยสามปีไม่เกินสิบห้าเท่า นี่นะครับ ต่อให้ ห้าปีก็ยังไม่เกินสิบห้าเท่าเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์การลงทุนนะครับส่วนส่วนเพื่อนๆนะครับจะตัดสินใจซื้อถือขายนะครับก็ให้พิจารณาตัดสินใจด้วยตนเองนะครับอันนี้ก็คือมุมมองในการวิเคราะห์นะครับธนาคารไทยธนชาตนะครับด้วยปัจจัยพื้นฐานนะครับก็ถือว่าเป็นบริษัทที่มีงบการเงินนะครับ แข็งแกร่งในระดับ ดีมาตรฐานนะครับไม่ได้ดีมากแล้วก็ไม่ได้อยู่ในระดับยอดเยี่ยมนะครับแต่ว่าอยู่ในระดับ ดีมาตรฐานดูจาก ความรู้ความสามารถของผู้บริหารและก็การจ่ายปันผลนะครับไอเดียใน การซื้อหุ้นคืนอย่างเงี้ยชัดเจนนะครับประกาศออกมาให้โลกรู้เลยนะครับอันนี้ถือว่าเป็น ผลดี ต่อผู้ถือหุ้นหรือนักลงทุนรายย่อยทั่วไปนะครับก็ขอให้เพื่อนๆได้รับเงินแสนเงินล้านแบบง่ายๆนะครับสบายสบายสวัสดีครับ